แต่ถ้ามีความสุขก็ตอนเลิกงานกลับบ้านนี่แหละ เฮ้อ แฮ่ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันวันนี้กลับบ้านอาบน้ำแก้ผ้า ไม่ใช่อาบน้ำอาบน้ำก็ต้องแก้ผ้าดิวะอาบน้ำอาบท่าแก้ผ้าปะแป้งวันนี้ครัวหมาไม่แดกยามค่ำคืนกลับมาอีกแล้วครับท่านวันนี้แม่ครัวหมาไม่แดกทำอะไรให้แดกดูเห็นกันจะๆไม่ได้ทำหรอกซื้อเขาบอกอยากให้ลองเปลี่ยนดูมั่งกินอะไรซ้ำๆซากๆก็เลยให้อาหารอีสาน อ่อมครับวันนี้อ่อม เห็นไหมผักอ่อม เนื้อผสม <laughs> ผสมอะไรผสมมัน ไขมันล้วนๆ <laughs> ไม่ใช่มีเนื้อด้วยเนื้อครับนี่อาหารอีสานอ่อม ชิมก่อนแซ่บแค่ไหน ก็ได้อยู่นะเข้มข้น หมาไม่แดกอยู่เหมือนกัน ซื้อมาจากตลาด นาเขต ผักหลายอย่าง ยอดเลยวะ ยอดฟักทอง และอะไรอีกเนี่ย สองสามอย่างกินไปเถอะ กินกับข้าวเจ้า ไม่มีข้าวเหนียว แล้วขายนี่ได้ไง ฟันก็ไม่ดี เจอ เอ็นเข้าให้ อ้าว จูบ สดชื่น แม่ครัวหมาไม่แดกผม ยัง aftershock ไม่หายตั้งแต่วันแผ่นดินไหวยังวนเมาบกยังไม่หายเนี่ย นอนเมาบก ยังมึนหัวยังมันเล่นยาหอมอยู่เนี่ย aftershock ยังไม่หายใครเป็นมั่ง สูงอายุแล้วเป็นอย่างนี้ ใช่อย่างนี้ไปทุกคน นะแต่ว่ากินข้าวกันไป คุยกันนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปนะ มีอะไรก็ แม่กลัวหมาไม่แดกทำให้แดกไม่ไหวก็ต้องซื้อมาให้เรา นี่กินข้าวกินกับข้าวข้าว ตรงนี้กับข้าวแซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่รสชาติโอเคจัดจ้านอยู่ อ่อมเนื้อ เข้ากันเข้ากัน นานๆกินทีอ่อมเนื้อ อีกสักคำโตๆพูนๆ